ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วสำหรับวันคริสต์มาส คุกกี้หายไปไหนหมด โอ้ไม่ แมลงสาบ พวกมันมาจากไหนเนี่ย มากไปนิดนึงนะ เธอว่าไหม โอ้ไม่ มีเยอะขึ้นอีก ฟังเจ้าหญิงเงือกน้อย พวกมันไม่ทำอันตราย แต่พวกมันมาจากไหนกันนะ ช่างสังเกตมากเจ้าหญิงเงือกน้อย ยี่ มันมาตามขยะพวกนี้นี่เอง ไม่ต้องห่วงบีส ปัญหามีทางแก้ ทุกอย่างดูสะอาดมากเลย คุกกี้ น่าอร่อยจัง เห็นไหมเจ้าชาย พวกมันไม่ได้น่ากลัว มันแค่หิว สุขสันต์วันคริสต์มาสนะทุกคน เจ้าหญิงนิทรา ตาเธอจะปิดอยู่แล้วนะ ฉันว่าได้เวลานอนแล้วล่ะ ออโรรา ความคิดดี ออโรรา เผื่อหิวน้ำตอนกลางคืนน่ะเนาะ และข้างๆก็มีนางฟ้าตัวน้อย พักผ่อน ออโรรา นอนไม่หลับหรอ เมล็ดถั่ว เธอไม่ชอบกินอาหารบนเตียงเหมือนกันนี่นา ทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยแล้วนะ เธอมีน้ำ หมอน แล้วก็ตุ๊กตา ราตรีสวัสดิ์ออโรรา เสียงนั่น มาจากห้องของเจ้าหญิงเงือกน้อยนี่นา ว้าว กลุกกลุกเต้นเก่งน่าดูนะเนี่ย ใครกันนะป่านเนี้ย คอโร เข้ามาเลย ว่าไงออโรรา อุ๊ปส์ ตอนนี้ดึกเกินที่จะเล่นดนตรี ขอโทษนะ ในที่สุด ก็เงียบ เจ้าหญิงเงือกน้อยอีกแล้ว นับกลุกกลุกกระโดดช่วยให้หลับใช่ไหมคอรัล งดเสียง งดร้องเพลง งดนับเลข ดีขึ้นเยอะ ครั้งที่3นี่สำเร็จแน่ นั่นอะไรน่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ จังหวะเยี่ยมเลย ทีวีไม่มีอะไรดูหรอสาวๆ ว้าว หนังสยองขวัญ มันดูน่ากลัวจังเลย เฮ้ยสโนไวท์เธอจะไปไหนน่ะ ใช่แล้ว จะดูหนังก็ต้องมีป๊อปคอร์นสิ เร็วๆเข้า ไม่งั้นเธอจะอดดูหนังนะ ไม่เอานะ ทำไมมันนานจังเลยอะ ป๊อปคอร์นมาแล้วจ้า เริ่มดูหนังได้เลย ป๊อปคอร์นหายไปไหนหมดนะ ไม่มีทาง พวกเธอกินป๊อปคอร์นไปหมดแล้วเหรอ นั่นมันเยอะมากเลยนะ เจ้าหญิงเงือกน้อย เร็ว ไม่งั้นเธอจะพลาดดูหนังนะ ป๊อปคอร์นมาแล้ว ตาเธอแล้วออโรรา นั่นมันเยอะสุดๆไปเลยนะออโรรา เธอต้องระวังมากๆนะ ออโรรา ตื่น โอ้โอ ฉันว่าทิ้งออโรราไว้แบบนั้นเป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ การแข่งขันนี้จะมาวัดกันว่าใครคือนักตั้งแคมป์ที่เก่งที่สุดในโลกจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ผู้เข้าแข่งขันของเราวันนี้ ได้แก่หนูน้อยหมวกแดงและซินเดอเรลล่า และกรรมการของเราผู้แสนใจดีและยุติธรรม Snow White การแข่งขันแรกคือ สร้างเต็นท์ที่ดีที่สุดให้เร็วที่สุด สาวๆ พร้อมไหม ผู้เข้าแข่งขันของเราทำงานกันหนักมาก ดูเหมือนเราจะได้ผู้ชนะแล้วนะ และผู้ชนะก็คือหนูน้อย การแข่งขันต่อไปก็คือการทำมาร์ชเมลโล่ย่างแคมป์ไฟ เตรียมตัว ระวัง ไป โอเค ฉันยอมรับว่านี่ไม่ใช่การแข่งขันที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลกนะ นั่น มีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังหนูน้อย โอ้ไม่ เธอทำมาร์ชเมลโล่ไหม้แล้ว ซินเดอเรลล่าชนะการแข่งขันที่สอง และการแข่งขันสุดท้ายท้ายสุดก็คือ แข่งเก็บลูกเบอร์รี่ โอเคแอปเปิลละกัน ใครก็ตามที่เก็บได้เยอะที่สุด เป็นผู้ชนะไปเลย เตรียมตัว ระวัง ไป หรือว่านั่นเป็นหมาป่า เธอใช่ไหมที่แกล้งทำเสียงหอนน่ะ ร้ายมาก หนูน้อยผู้น่าสงสาร หนูน้อยคือผู้ชนะ นักตั้งแคมป์ที่เก่งที่สุดในโลกเลย มาเล่นที่สนามเด็กเล่นกันเถอะเบลและบีส ว้าว นี่มันเป็นสไลเดอร์ที่เจ๋งที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลย อยากไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่มาบีส นั่นก็ดูสนุกอะนะ แต่ฉันคิดว่าเบลอยากเล่น อย่างน้อย พวกเธอคนหนึ่งก็สนุกอะนะ เธออยากไปเล่นสไลเดอร์มากกว่าใช่ไหม บีส เธอได้เล่นที่เธออยากเล่นไปแล้วนะ ตอนนี้ถึงตาของเบลบ้างแล้ว นี่มันสุดแสนจะน่าเบื่อ โห เจ๋ง โอ้ ไม่นะ เธอโอเคไหมเบล ดูเหมือนว่าเธอจะเบื่อของเล่นพวกนี้แล้วนะ เธอยังอยากเล่นกับบีสอยู่ไหม บีสผู้น่าสงสาร เขาดูกลัวมากเลย มาเถอะบีส ฉันสัญญาเลยว่าสนุกแน่ๆ เธอทำได้บีส เธอเชื่อใจเบลได้นะ ว้าวเยี่ยมไปเลย ว่าไงบีส เธอชอบมา เขารักเลย ดูเหมือนปาร์ตี้สนุกมากเลย เบลและออโรรา ว่าไงสโนไวท์ ห้องเนี้ยรกสุดๆไปเลย แล้วพวกเธอล่ะสาวๆ จะไม่ทำความสะอาดบ้านแบบสโนไวท์บ้างหรอ หุ่นยนต์ เธอจะใช้เจ้านี่ทำความสะอาดงั้นหรอ นั่นดูโกงนะ โอ้ สะอาดและเรียบร้อยจัง โอ้โอ หยุดมันเดี๋ยวนี้เลย เร็ว มันกำลังจะระเบิด ว้าว สโนไวท์ เงาวับเลย หุ่นยนต์เป็นอะไรไปน่ะ ไอเดียเจ๋ง แค่เพิ่มน้ำมันหล่อลื่นสักหน่อย ใครก็ได้หยุดมันที โอ้ไม่นะ นี่มันแย่ยิ่งกว่าเดิมอีกอะ หวัดดีสโนไวท์เธอทำความสะอาดเสร็จหรือยัง เยี่ยม ตอนนี้เธอก็ได้เวลาพักแล้ว ออโรรากับเบลอยู่ไหนนะ ถ้าเธออยากให้งานออกมาเรียบร้อยแล้วก็ต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะ ฮึบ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  เล่นตั้งเตสนุกจังใช่ไหมซินเดอเรลล่า ตาเธอแล้วเจ้าหญิงนิทรา ไกลจังเลย ลุยเลย เธอทำได้ ออโรรา เธอเหนื่อยแล้วหรอ เธอต้องออกกำลังกายแล้วล่ะ ซินเดอเรลล่าจะช่วยเธอเอง เธอแข็งแรงมาก ซินเดอเรลล่า ดีมาก ออโรรา เธอมีความพยายามสุดๆไปเลย เฮ้ย นั่นโกงนี่ สู้ๆนะสาวๆ พวกเธอทำได้ หรือไม่ได้แฮะ ได้เวลาของบททดสอบสุดท้าย วิ่งผ่านสิ่งกีดขวาง ไปเลย ออโรรา เธอทำได้ดีมาก เอาเลย ด่านสุดท้ายแล้ว ครั้งนี้เธอทำได้แน่นอน เย้ เธอทำได้ ชนะเลิศ อะไรต่อดีซินเดอเรลล่า ก็ดีนะ ออโรรา หลังออกกำลังกายอย่างหนัก การพักผ่อนสำคัญมาก ฉันว่าสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน เธอว่าไหมซินเดอเรลล่า เธอเป็นอะไรไหม ใช่แล้ว เธอก็ควรได้รับการพักผ่อนเหมือนกัน พิซซ่าสำหรับวันฮาโลวีนหรอ อลิส ไอเดียเจ๋ง เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมชีสมันลอยอย่างนั้นล่ะ โอ้ไม่ ผีงั้นเหรอ นั่นมันอะไรอ่ะ โอ้ไม่ ผีทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะ อ้า แกะสลักฟักทองสำหรับฮาโลวีนหรอ บีส ไม่เอาฟักทองนั้นนะ ราพันเซล คุกกี้พวกนี้ดูน่าอร่อยมาก เธอควบคุมผีด้วยรีโมทตลอดเวลาเลยเหรอเนี่ย ร้านอาหารร้านนี้หรูจังเลยนะออโรรา แต่พนักงานเสิร์ฟหายไปไหนนะ นี่ไงโรบินฮูดมาแล้ว ตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมะ ปลาสำหรับออโรรา เดี๋ยวก่อนโรบิน ออโรราเปลี่ยนใจแล้ว ไม่เดี๋ยวก่อนจริงๆเธออยากกินจานนี้มากกว่า เชฟออโรราสั่งซุปจานเด็ดประจำร้าน ตื่นตื่นเจ้าหญิงนิทรา ดูน่าอร่อยจัง เธอมีรสนิยมจังออโรรา โอ้ไม่ ซุปร้อนจนลวกปากเลย พนักงานเสิร์ฟดูเหมือนว่าออโรราโดนซุปลวกปากนะ คุณช่วยได้ไหมราชินีหิมะ เจ๋งไปเลย ซุปไม่ร้อนลวกปากมาแล้วจ้า แย่แล้ว ซุปยังร้อนเกินไป ราชินีหิมะขอเย็นกว่านี้อีก เยี่ยมไปเลย ฉันว่าเธอต้องชอบแล้วล่ะ สงสัยจะเย็นเกินไป ใช่ไหมออโรรา เธอชอบเลย ซุปไอศครีม พวกเขามากันแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้ชุดนอนของเจ้าหญิงเงือกน้อย สาวๆ เอาอะไรมาบ้าง หนูน้อยหมวกแดงเอาขนมมา เจ้าหญิงนิทราเอาเซตแต่งหน้าของเธอมา นี่ต้องเป็นการนอนค้างที่สนุกที่สุดไปเลย แตะมือกันเจ้าหญิงนิทรา เจ้าหญิงนิทรา สาวๆกำลังแต่งหน้ากันอยู่ ว้าว สวยมากหนูน้อยหมวกแดง เห็นด้วยไหมเจ้าหญิงนิทรา ดูเธอจะยุ่งนะ ได้เวลา แดนซ์กระจาย เย้ เจ๋งไปเลย จัดไปหนูน้อยหมวกแดง ดูเหมือนเจ้าหญิงนิทราจะชอบนะ อะไรเนี่ย แย่มาก เธอไม่ยอมวางโทรศัพท์เลย เริ่มเลย สงครามปาหมอน วางโทรศัพท์ได้แล้ว รูปพวกนี้ตลกจัง พวกเขาดูสนุกกันมากเลย แต่พวกเขาคิดถึงเธอนะ โอ้สาวๆ สงครามปาหมอน เป็นปาร์ตี้ชุดนอนที่สนุกที่สุดเลย